สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เช้านี้เราให้ป๊าป๊าช่วย รดน้ำต้นไม้ ดูมะม่วงเราติดดอกติดลูกเพียบเลย สองตายายช่วยกัน ทำสวนปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกทุกอย่างที่กินได้ นะป๊าป๊าเราก็ช่วยอีกแรงหนึ่ง ช่วยเก็บกวาดใบไม้ ช่วยทำนู่นทำนี่ โอเคเลย ดีมากเลย อ่ะ ให้ป๊าป๊าช่วยอีกแรง ขอบคุณมากเลยป๊าป๊าปิด ปั๊มได้ เดี๋ยวจะพาชมสวนแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะพาชมสวน ให้ดูว่า เดี๋ยวก่อน ตื่นเต้นมาก แต่ทีนี้เราก็หวังว่า ปีนี้เราจะได้กิน อะไร มะยงชิด มะยงชิดพันทุนเกล้า ติดดอก เริ่มติด เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมนะทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้เขาร่วง ฮะ คือ เราใส่ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ให้เขา แต่มันเป็นช่วง ที่มะยงชิดปีหนึ่งเขาจะติดครั้งหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะติดในช่วง เนี่ยธันวาเงี้ย ทีนี้เราก็หวังว่า เราจะได้กินหลายๆลูกหน่อย เพราะเคยกินไปตั้ง3ลูก ติดเยอะแต่ทีนี้มันจะร่วงหรือเปล่าแค่นั้นเอง รอลุ้นกินมะยงชิดนะจ๊ะ อากาศเย็นดี พอย่างเข้าเขตหน้าหนาว ลมหนาวก็โชยพัดกระหน่ำ หนาวลมเอ่ยมาณเวลาค่ำ ช่ำชื่นกว่าทุกวัน หนาวเย็น นั้นลมเพย หนาวอกเอ่ยหนาวจนสั่น เสียงเรไรร้องก้องสนั่น ทำให้ฉันเป็นสุขใจ เสียงเพลงคำแล้วคำแล้วคำแล้ว ดังแว่วมาแต่ไกล นี่ใครนะใคร ช่างประดิษฐ์คิดเพลงยำคำ พร้อมไหมจ๊ะ <laughs> ร้องเองฟังคนเดียวก็ได้ เอาละนี่ มอนที่ตัดกิ่งปักชำ มอมบริเขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมบริเขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน รับรองไปติดต่อหาซื้อต้นไม้บอนสีไม้ด่างพืชมงคล ไปทักหาเดี๋ยวน้องหนวดเขาตอบเองนะจ๊ะ มีหลากหลายให้คนรักการปลูก นี่คนที่ชอบปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกพืชมงคลปลูกไม้ด่างอะไรได้หมดเลย ซื้อกับพวกเราอ่ะดีที่สุดแล้วพวกเราเนี่ยมีหน้าร้านมีหน้าร้าน มีตัวตนชัดเจนแจกเบอร์โทรศัพท์ด้วย เห็นไหมคนขายที่ดีคนขายสุจริตเขาจะแจกเบอร์โทรศัพท์ โดยไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้นเพราะเขาค้าขายสุจริตไงจ๊ะ ช่องคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมด้วยช่องแม่บีปลูกผักด้วยไปติดต่อหาซื้อกระท่อมที่ช่องแม่บีปลูกผักคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมก็เยอะแยะเลยทุกสิ่งทุกอย่างไปทักหาได้หญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่ของพยอม9ทีละ9น้องเอ9ทีละ9เกษตรอินทรีย์น้องโอนใจรักเกษตรไปติดต่อหาซื้อบอนสีน้องโอนได้ คือไปทักหา แล้วก็สาวน้อยทำสวนอ้อยสารพัดอ้อย สายพันธุ์แล้วก็มีหลายอย่างที่สาวน้อยเขาปลูก มะดงมะเดื่อเงี้ยงามงามไปเบิง อันนี้เป็น อะไรนะ มะเฟืองเปรี้ยว มะเฟืองเปรี้ยว ที่เราโอ้โหตอนแรกเขาสูงมากนะเราตัดจนกุดเลยว่าพอตัดกุดเขาว่าแตกออกมาอีก เอาใบไปทำปุ๋ยหมัก โยนมาลงฝั่งนี้แหละใบเนี่ย เห็นดอกอ่อมแซบไหม อ่อมแซบ นี่พี่ยุ้ย พี่ที่บริษัท ถ้าไม่บอกว่าอ่อมแซบกินได้ อ่อมแซบ เป็นตำลึงหวานเป็นวัชพืชที่กินได้ก็ไม่รู้ พอพี่ยุ้ยบอกเท่านั้นแหละ ท่วมบ้านเลยทีนี้ นี่เราต้องพูดซ้ำๆเพราะว่าเพื่อนใหม่ๆเข้ามาเขายังไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวร่วงตัวไหนก็ หล่นไปงอกตรงนั้นแหละชะพลูชะพลูชะพลูนี่กินดีนะมีธาตุเหล็กมีธาตุฟอสฟอรัสบำรุงกระดูกและฟันได้เป็นอย่างดี รอกินอะโวคาโดที่เราเอามาเพาะไว้นะเพาะเมล็ดอะโวคาโดนี่เพาะง่ายดีนะ คือใครที่เก็บอะโวคาโดมาแล้วเอามาวางแหมะไว้เดี๋ยวเขาก็งอก ทีนี้ก็บำรุงให้เขาเจริญเติบโตแข็งแรง มองนี้ก็จะมีเยอะแยะตะแปะบรรลมเลยนี่ส้มอะไรก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกินแล้วเราก็เอาเม็ดมาโรยๆหวานๆเราว่าน่าจะเป็นกันหลายคนน่ะคนรักการปลูกเนี่ยเวลากินอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีเมล็ดพันธุ์มีเมล็ดก็ชอบจะเอามาเพาะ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  หลายคนเพาะเพาะแต่ไม่มีที่ปลูก <laughs> พอนะพวกเรา เนี่ยส้มเดี๋ยวเราก็ต้องตัดนะเพราะเขาสูงอ่ะ นี่สะเดาทุกคนถ้าบ้านใครมีสะเดาขึ้นนะอย่าไปถอนทิ้งนะจ๊ะ เพราะว่าเอามาทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดีอ่ะทำน้ำหมักพืชขมอ่ะ มันก็ไม่ยากอ่ะรวบรวมพวกพืชขมต่างๆหนานเฉาเว่ยสะเดาอังกาบหนู ฟ้าทลายโจร บอระเพ็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันขมๆเอามารวมกัน3กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆหมักเอาไว้สัก1เดือนแล้วก็กรองเอามาผสมน้ำอย่างละครึ่งแล้วก็ฉีดพ่นแมลงหรือจะเอาใบเนี่ยรูดแล้วก็เอาไปใส่ ในกระถางต้นไม้ของที่ตัวเองรัก ป้องกันแมลงได้เป็นอย่างดี มะยงชิด ใครที่มีแมลงหวี่ขาวบินว่อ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 นน่ะลองเอาไปใส่ในกระถางแล้วมันหายเลยไม่รู้มันหายไปไหนแมลงหวี่ขาวลองดูนะแต่เขาก็มีการวิจัยอยู่แล้วไง รอกินชะพลูใบใหญ่ใบใหญ่ นะใบใหญ่นะ ปลูกครั้งเดียวเขาก็จะแบบโห เนี่ยใครอยากได้มาเด็ดเอาเลยนะนี่มาเด็ดแล้วก็เอากิ่งไปปักชำปักชำก็ง่ายด้วย แค่เอาไอ้นี่อ้าวไม่ใช่ อันนี้มันหม่อนนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่เนี่ยแค่เอากิ่งเขาเอาก้าน ทิ่มลงดิน รากมันจะงอกตามข้อ เนี่ย ยังไม่ได้ทำคลิปเลยเดี๋ยวก่อน รอก่อน คะน้าเม็กซิโกอยากให้ปลูกคะน้าเม็กซิโกนี่เป็นอะไรที่ทำได้หลายเมนูนะแกงส้มก็อร่อยลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อย ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายมากเลยอยากให้ทุกคนหามาปลูก ทำราดหน้าอย่างนี้ แต่ต้องปรุงสุก ไปลวกจิ้มน้ำพริกอุ้ย มันจะมีรสชาติหวานในตัวเขาถึงได้เรียกว่าต้นผงชูรสไง แต่เอาไปทำผงชูเอาไปทำแบบปนผงชูทำเหมือนผงชูรสมันไม่ได้อะ มันไม่คือ น้องต้อมอ่ะน้องต้อมก็เคยทำแล้วไง บอกว่า มันใช้ไม่ได้อ่ะ มันน่าจะแบบว่า ต้มสดๆแล้วน้ำจะออกมาเหมือนต้มใส่ไก่เนี่ย มันจะเอาไปทำเป็นผงอ่ะก็ลองไปดูแล้วกันว่าใครจะบอกว่า แต่เราก็คิดเหมือนน้องต้อมอ่ะ ช่องเกษตรต้อม เกษตร 4.0 เกษตรกรเกษตรขี้เกียจ 4.0 น่ะน้องต้อมอ่ะ เราก็ไม่ได้เข้าไปหาน้องต้อมนานมากแล้ว หลายคนก็ทำแต่งานแต่การ ไม่เป็นไรพวกเราก็ทำช่องไปอย่างเงี้ยแหละว่างเมื่อไหร่ก็เข้าไปทักหาเพื่อนแต่พยายามลงช่องลงคลิปของตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เพราะคลิปของพวกเรายิ่งเยอะยิ่งลอยตัวช่องจะลอยตัว แล้วก็รออย่างเดียวเลยทำไปเถอะรอคนที่รัก การปลูกมาเจอพวกเรา รอคนที่หัวใจดวงเดียวกัน รอคนที่ชอบ บุคลิกลักษณะ การพูดจาในการนำเสนอของเรานี่ไม่ค่อยมีใครชอบ เนื่องจากเราห้าวๆห้วนๆเงี้ยไม่มีใครชอบอยู่แล้ว แต่เราก็ไม่ซีเรียสเนี่ยเราลงคลิปไปก็ไม่ได้ซีเรียสว่าใครจะมาดูหรือไม่ดูอะไรเงี้ย ตอนนี้ไม่ได้ซีเรียสนะ ลงในสิ่งที่เรา อยากนำเสนอให้คนรักการปลูกมือใหม่หัดปลูกได้มาดูเพราะหลายคนก็ยังไม่รู้จักคะน้าเม็กซิโกนะจ๊ะ หลายคนก็ยังไม่รู้จัก เด็กรุ่นใหม่ๆ ที่เกิดใหม่ๆ ก็ อาจจะมาเจอช่องพวกเราเพราะฉะนั้นถ้าปลูกอะไรในสวนทำอะไรในสวนดูแลยังไง ก็เอามาแชร์กัน นะจ๊ะ เนี่ยเพิ่งจะใส่ไป เพิ่งจะใส่ ฮอร์โมนสดฮอร์โมนไข่ไป แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายตอนใส่ไง โอ้ย หวังเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลก่อนนะ ว่า ในเมื่อเขาติดดอกแบบนี้แล้วเนี่ย จะทำยังไงไม่ให้เขาร่วง เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลก่อน เพราะดูแล้วติดเยอะมากเลย ติดช่อดอกเยอะเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นปกคลิปนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายขึ้นปกคลิป แบบ short video อ่ะต้องถ่ายก่อนเดี๋ยวมันร่วง <laughs> นี่ก็ รอกินนะไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเปล่า พุทรานมสดที่เพาะจากเมล็ด เมื่อก่อนนี่ก็ติดแล้วนะติดเยอะแต่ก็ร่วง เราก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าทำไมถึงร่วง ก็ กำลังลุ้นอยู่ว่าจะได้ กินลูกไหมเนี่ย แต่ตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายเนี่ยอย่างเงี้ยตัดกิ่งแล้วก็ทิ่มลงดินเลย อย่างเงี้ยจะติดง่าย เอากิ่งเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยกิ่งแบบเนี้ยตัดแล้วก็จิ้มลงดิน ก็จะติดง่ายมาก คือ ขา
ขอโทษน้องต้อมชื่อจริงชื่ออะไรลูก
ต้อมชฎาพรค่ะ
อะไรนะ
ขออนุญาตถ่ายคุณป้าด้วย เฮ้
เวลาสวยไม่ถ่าย
นะคุณป้าสวย ชื่อชฎาพรเลิศชัยประเสริฐค่ะ
ชฎาพร
ค่ะเลิศชัยประเสริฐค่ะ นามสกุลเก่าคือราวินิตค่ะเป็นลูกอาจารย์สุพรรณราวินิตสอนภาษาไทยค่ะ
ชฎาพร
ค่ะชื่อชฎาพรคุณป้าถืออะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่บ้านนั้นเขาให้
อะไรคะ
ทหารอากาศ หญ้าเอาฉีดหญ้าแล้วหญ้าตาย
อ๋อใช่ต้อมก็ใช้อยู่
เหรอคะ
ค่ะต้อมใช้ตามบริเวณที่เป็นร่องปูนหน้าบ้านนะคะ
อ๋อ เขาบอกขวด20 บาทเอง
เนี่ยคุณป้าไปหยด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 ตามนะต้อมก็ใช้อยู่ต้อมเคยทำคลิปอยู่ค่ะ
ไปหยดตามกอมันเลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวตรงรากอ่ะคุณป้าเดี๋ยวมันตายหมดเลย เดี๋ยวคุณป้าจะใช้เหมือนเรา ตามร่องปูนน่ะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูว่าเราจะใช้ตาม เห็นป่ะตามร่องปูนพื้นปูนอะไรแบบนี้ถ้ามีหญ้าเยอะมาเนี่ย หยดเลย พวก น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยตายเกลื่อนตายเกลี้ยง อันนี้ก็จะรอกิน อันนี้เป็นต้นมะขามมะขามเกษตรมะขามเทศเกษตรที่ ป้าป้าซื้อมาให้เรากินแล้วเราก็เอามาเพาะเมล็ด คือชอบกินอะไรก็ปลูกอันนั้นน่ะอันนี้เราชอบกินมะขามเทศ เกษตรที่ฝักใหญ่ๆใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาหาความรู้ว่าจะทำยังไง ให้มันฝักใหญ่ เพราะบางทีถ้าเพาะจากเมล็ดมันจะกลายพันธุ์ นะมันจะกลายจากมะขามเทศเป็นมะเขือเทศ <laughs> ไว้เลอะเทอะเลยบ้า เดี๋ยวก็โดนด่าอีกไร้สาระมาพามาชมเฉยๆพามาชมนู่นชมนี่มาดูมะม่วงมาถ่ายในจี เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปสั้น มะม่วง คือยังไง กลุ่มปลูกผักกลุ่มเกษตรจะต้องถ่ายคลิปสั้นสลับคลิปยาวไว้นะจ๊ะ สามารถถ่ายวนไปได้เลย ไม่ต้องไปไอ้นั่นเพราะว่า YouTube พี่ YouTube เขาให้ถ่ายใช่ไหม เขาให้ถ่ายคลิปสั้นให้พวกเราอะลงคลิปอะไรก็ได้ที่เหลือเขาจัดการเองได้อ่านกันหรือเปล่า ใช่ไหมเข้าไปอ่าน พี่เขาให้ทำอะไรก็ทำ แต่ตอนนี้พี่เขาให้แบบเชิญเข้า ไป อะไรนะ มีกิจกรรมที่ short video ใช่ป่ะ เขาก็เชิญแต่เรากลัวเดี๋ยวจะมาเสียตังค์ไง <laughs> เรายังไม่กล้าเข้าไป <laughs> มันจะทำอะไรแล้วกลัวเสียตังค์มาก <laughs> แต่พวกเรานะให้ลงคลิปไปเรื่อยๆนะลงไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ เหมือนเป็นการสะสมเหรียญไปก่อนนะจ๊ะขอให้ลงคลิปรัวๆมันจะเป็นคืออย่างที่บอกคลิปทุกคลิปมันมีเหรียญน่ะมันมี เหรียญอันนี้สำหรับคนที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วแต่คนที่ยังไม่ได้เปิดสร้างรายได้ ยังไม่ถึงเกณฑ์ 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมง <coughs> ก็ลงคลิปรัวๆได้ถือเป็นการสะสม แต่ 4,000 ชั่วโมงบอกตรงว่ามันหืดขึ้นคอนะจ๊ะทุกคน หลายๆคนนี่โอ้โหเดี๋ยวก่อนช่องไหนวะ ช่องต้อมรักการปลูก รักการปลูก ช่องนั้นก็ มีเหรียญเข้า แต่เราเนี่ยเป็นคนที่ต้องเสียสละ ช่องนั้นเพื่อการทดสอบ คือต้องแบบเสีย สละมากๆเลยอ่ะ เพื่อการ เช็คดูว่าเราจะได้ ช่องที่ลงคลิปบ่อยๆกับช่องที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปมันจะมีเหรียญเข้าไหมแล้วก็เดี๋ยวลงช็อตวิดีโอไปก็จะรอดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้น เป็นการทดสอบระบบของพี่ยูเขาไง ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันต้อง ยอมเสีย คือเราก็จะขาดรายได้ ช่องต้อมรักการปลูกแต่มันก็มีเหรียญเข้าแต่เหรียญเข้ามันน้อยน้อยกว่าต้อมชฎาปลูกผักสวนครัวที่ลงคลิปบ่อยๆไง เป็นการทดลองเป็นการทดสอบ ที่ เราทำเอง เราก็จะรู้เอง เรารู้ด้วยตนเอง เนี่ยอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะหมดอายุไขแล้วต้นนี้เห็นป่ะ โดนแทะแล้ว มะละกอต้นนี้ เนี่ยเอาไปหั่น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 แกงส้ม หั่นหั่นเก็บไว้ ลวกก่อนก็ได้แล้วเก็บไว้ในช่องฟรีซ เนี่ย ถ้าใครจะทำแกงส้มนะ ไปหั่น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 แล้วก็ลวกน้ำร้อน แล้วเก็บไว้ในช่องฟรีซ นั่นแหละ แล้วก็จะมีกิน แกงส้มอร่อยอร่อยเราชอบกินแกงส้มมากเลยแกงส้มมะละกอเนี่ย เอาล่ะ รอกิน เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็น น้อยหนาพันธุ์อะไร เนื้อหรือหนังก็ไม่รู้ เราเอามาฝังไว้ไง ทุเรียนยังอยู่ไหมทุเรียนชฎาพรหน่อยดูสิ เฮ้ยยังอยู่ทุเรียนชฎาพร ไหนดูดิ ไม่รอดหรอก ทุเรียนชฎาพร กินอะไรก็เอามาฝังไว้นั่นแหละ บ้านใครที่มีแบบพื้นที่เยอะๆเยอะๆนะรับรองได้เลย รับรอง กินอะไรก็เอาเม็ดมาฝังไว้ถ้าเพาะจากเมล็ดมันก็จะไอ้นี่หน่อย มันจะแข็งแรงไงมีรากแก้วไง โอ้ย สีทองเลยอ่ะ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เห็นซากคันไทยแล้วเศร้า เห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าว เห็นเขียวที่เกี่ยวแนบติดเสา เล่นเอาใจเรา สะท้อน นิติบุคคลเราเป็นไงน่ารักว่ะนี่มาถกไอ้นี่ออกหมดเลยเนี่ย มาถกไอ้เถาคันที่ขึ้นริมกำแพงออกหมดเลย เป็นตาฮักนะนิติบุคคลเรามาดีดี นิติบุคคลหลายๆที่ก็ เป็นยังไงเราไม่รู้แต่นิติบุคคลของเรานี่มีผู้จัดการทีมงานกรรมการหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านที่น่ารักรอบตัวเลยนี่ มีเพื่อนบ้านที่น่ารักรอบตัวนั่นเดี๋ยวไปตามพี่ทิพย์กับพี่ต้อยพี่หมูเอามาออกกำลังกาย แล้วก็พี่ใหม่พี่ใหม่ <laughs> พี่ใหม่เพื่อนบ้านที่น่ารักพี่ใหม่ก็เป็นกรรมการหมู่บ้านนะพี่ใหม่ เก็บกระเป๋าสตางค์เราตกปุ๊ตรงเนี้ย ตกปุ๊ตรงเนี้ยแล้วพี่ใหม่ก็เอามาคืน ตอนนั้นเราเปิดประตูรถแล้วกระเป๋าสตางค์หล่นไง พี่ใหม่เจอพี่ใหม่ก็เก็บมาคืนให้น่ารักไหมโอ้เพื่อนบ้านเราน่ารักจะตาย อยู่แล้วมีความสุขก็ อยู่คือหมดอายุขัยที่นี่แหละนอนตายที่นี่แหละแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เอาศพเราฝังไว้หลังบ้านเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ด้วย ทีนี้ธรรมเนียมประเพณีของประเทศไทยเมืองพุทธมันไม่ใช่อะ ถ้าตายก็ต้องฝังซึ่งมันไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหม สมัยก่อนสมัยโบราณอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ฝังแล้วก็เผาอะไรเงี้ยมันก็จะมีพิธีนู่นนี่นี่นั่น สืบทอดต่อกันมาแบบพัฒนากันมาเรื่อยๆอนาคตข้างหน้าก็คงไม่ได้เผาหรอก ใส่แล้วก็ออกไปนอกอากาศ เอาส่งไปนอกอวกาศเนี่ย อีกประมาณ 300-400 ปี <laughs> นะไม่ต้องเผาอ่ะ มันเป็นมลพิษอะไรเป็นมลภาวะเป็นพิษมีควันไง คิดไปเรื่อยเปื่อย อยู่ให้รอดปลอดภัย ไปวันๆก็โอเคละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะช่องเล็กช่องใหญ่นี่ให้หมดเลย เพราะฉะนั้น อยากได้ความรู้ใหม่ๆก็กดติดตามทุกช่องเลย สู้ไปด้วยกันใครที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำนะจ๊ะ เริ่มจากอัดคลิปยาวๆพาชมสวนพาทัวร์ นู่นนี่นี่นั่น พูดไปฝึกพูดไปถ้ายังไม่กล้าพูดก็ฝึกพูดไปก่อน ฝึกพูดไปเนี่ยจี้เข้าไปนี่นี่ทำแบบนี้ เนี่ยต้นชะอมนี่ต้นชะอมทำไม วิธีปลูกยังไงสรรพคุณยังไง ถ้ารู้สรรพคุณก็บอกสรรพคุณด้วย ถ้า รู้ ถ้า รู้จักขยายพันธุ์ก็บอกไปด้วยมันจะทำให้คลิป นั้นน่ะ ที่เราถ่ายอ่ะมันยังได้เวลาสักประมาณ1 นาทีต่อต้น ต้นไม้1ชนิดเราก็ได้1 นาที อ้าวหม่อนเชียงใหม่ เนี่ยเราก็จิ้มเข้าไปเงี้ย หม่อนเชียงใหม่หรือหม่อนอะไรก็แล้วแต่ หม่อนหรือมัลเบอรี่สามารถตัดกิ่งปักชำได้ง่ายมากเลยถ้าเป็นหม่อนพื้นบ้านหม่อนกำแพงแสนแต่ถ้าเป็นหม่อนนอกก็จะต้องใช้เวลา ติดตาตอนกิ่ง เสียบยอดอะไรแบบนี้เนี่ยอย่างเนี้ย ถ้าเป็นหม่อนพื้นบ้านตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก ผ่านไปแล้ว30 วิ 19 วิ เอาไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ต่อลากเข้าไปมีต้นพืชสมมติมีต้นพืชประมาณ 20-30 นะโอ้โหลากคลิปได้ยาวมากเลย ลากคลิปให้ยาวเพื่อที่จะให้เติมชั่วโมง ใช่ป่ะเพราะว่ากฎระเบียบข้อบังคับ YouTube มัน 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมง ภายใน1 ปีนะคิดว่าต้องให้ผ่านถ้าไม่ผ่านมันจะนับใหม่อ่ะเราคิดนะ ตอนนี้เรามีความมั่นใจว่าน่าจะเป็นแบบที่เรา คิดไว้ ถ้า 1,000 ซับ 4,000 ชั่วโมงภายใน1 ปีไม่ผ่านเริ่มนับใหม่ เพราะว่าตอนนี้ช่องต้อมปลูกผักสวนครัวปาเข้าไปจะ 7,000 ชั่วโมงแล้วแต่พอไปดูใน ไอช่องที่เปิดสร้างรายได้อะ มันเหลือ 1,300 ช่องที่เป็นข้อมูลวิเคราะห์ Analytics 6,800 จะ 7,000 ชั่วโมงแล้ว เราถึงบอกว่า น่าจะเป็นกฎระเบียบที่เมื่อก่อนนี้ที่บอกว่าไม่เป็นไรทำไปจนกว่าจะอะไรนะจะผ่านกฎไอ้นั่นน่าจะอารมณ์อร่วย แต่ตอนนี้กฎมันน่าจะเข้มขึ้น จะต้องผ่านภายใน1 ปีเท่านั้นถ้า1 ปีไม่ถึง 4,000 ชั่วโมงก็ให้เริ่มใหม่ ซึ่งเราคิดวิเคราะห์เอาเอง สังเกตมานานแล้วหลายคนก็อยู่ดีๆกำลังจะผ่านกำลังจะผ่าน อ้าว ทำไมชั่วโมงมันลดลงไปหวบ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  เนี่ยมัน ก็เดากันแบบนี้แหละเราเดาเอา เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิปสั้นแล้วนะ ไปละ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกๆคน สู้จนสุดชีวิต ท้อได้นะแต่อย่าถอยหนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา แล้วก็ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้แบบนี้แหละ ไปละ เดี๋ยวเราจะถ่าย คลิป ขึ้นปกด้วย โอเค แค่นี้นะ